ขอข้าวกินหน่อยครับดูท่าไก่มาก
<laughs>
ยี่สิบเลยเหรออี
ใช่
อืมอืม
สามสี่ห้า
เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อน
หก
เฮ้ยเพื่อนไม่ไหวแล้วฮะดูดิ
ใจเย็นใจเย็นมิสึกิ
เพื่อนไม่ไหวแล้ว เร็วๆเมื่อไหร่จะให้ได้กินเมื่อไหร่จะได้กินเมื่อไหร่จะได้กิน
เจ็ด แปด
เมื่อไหร่จะได้กินมันนอน
เฮ้ย ไม่ได้ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่ๆเฮ้ยล่วง
รีบ
อืม
อืม เร็ว เอ๊ะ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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งมิสึกิ
ไม่ไหวแล้วค่ะปีนตู้แล้วค่ะ
เดี๋ยวปะวะ คุก
เออ
เมื่อวานมันไม่ยอมมันจะจะไม่อยากเข้ากรงด้วย ทัดลองอุ้มมัน
ก็เขาตื่นที่ แค่นี้เหรอ
อืมแค่นี้แล้วเดี๋ยวจับ
เฮ้
อืมใส่เข้าไป
หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว
มา
มันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น
มิสึกิถอย
วางบนหัวเลย
กินเลย
เย้
กินเลย เวลาให้อาหารต้อง
อ่ะ
ต้องเปิดไฟด้วยนะเพราะมันย่อยด้วยการสังเคราะห์แสง
จริงปะ
ใช่ต้องมีไฟถึงจะย่อยอืม
อืมอร่อยใหญ่เลย
มันก็ประมาณสองสามทุ่มก็เอาผ้ามาปิดปิดไฟ
อืม ยำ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 อร่อย เฮ้ย ยำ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  ต้องมองก่อนด้วยนะแบบไม่ได้กินแบบว่าหิวโซอ่ะ ต้องเล็งก่อนตัวไหนอ่ะว้า อี ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่เห็นนะ
เงียบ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 
กล้องซูมไม่ได้เลย
ดูนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์
อืม ถ่ายลืมถ่ายตอนมันท้อยถ่ายตอนมันยืนขึ้นมาปะ มีรูป